เอาส่วนความวุ่นวายตรงชายแดนบ้านหนองหญ้าแก้วอำเภอโคกสูงจังหวัดสระแก้วก่อนนะคะหลังจากที่ฝั่งไทยเนี่ยก็เอาสแลนไปปิดล้อมเพิ่มเติมปรากฏว่าชาวกัมพูชาก็ยังเดินทางมารวมตัวกันมาประชิดแนวรั้วเขตฝั่งไทยตะโกนด่าใช้เครื่องขยายเสียงทำให้มันดังขึ้นกดดันเจ้าหน้าที่ทหารอ้างว่าตรงนี้เป็นพื้นที่ของกัมพูชาแล้วทำมาแล้วหลายวันนะล่าสุดมีอีกคุณผู้ชมเมื่อวานนี้เป็นคลิปกลุ่มชาวบ้านชาวกัมพูชาเป็นร้อยคนมาปักหลักที่บ้านเขาจานและบ้านหนองหญ้าแก้วที่อำเภอโคกสูงจังหวัดสระแก้วแล้วก็มีเศรษฐีชาวกัมพูชาเอาข้าวสารน้ำดื่มมาแจกจ่าย ในคลิปเนี่ยมีคนที่เขาฟังภาษาเขมรรู้เรื่องเขาแปลให้ฟังนะคะบอกว่านี่คือการเกณฑ์คนเน้นผู้สูงอายุเด็กพระคนพิการมากดดันทหารไทยแล้วเดี๋ยวจะได้ค่าตอบแทนเป็นข้าวสาร10กิโลกรัมน้ำดื่มและก็ปลากระป๋องไอ้ถุงๆที่ว่านั้นคือเซ็ต แพ็กเกจของตอบแทนนั่นเองนะคะข้าวสาร10กิโลกรัมน้ำดื่มและปลากระป๋องในการที่มารวมตัวกันตรงนี้ม็อบจัดตั้งว่าแบบนี้นะคะเรื่องนี้ทางด้านพลตรีวินไทยสุวารีโฆษกกองทัพบกเนี่ยบอกว่ายังไงก็แล้วแต่พื้นที่ตรงนี้เป็นอาณาเขตของประเทศไทยแน่นอนอยู่ตรงบริเวณบ้านหนองจานตำบลโนนหมากมุ่นอำเภอโคกสูงจังหวัดสระแก้วนะคะไอ้พื้นที่บริเวณดังกล่าวมีปัญหาเนี่ยแบ่งเป็น 2ส่วนก็คือ
កំពុងតែ
1 พื้นที่อ้างสิทธิ์ที่ฝ่ายไทยและกัมพูชาไม่สามารถตกลงเรื่องเขตแดนได้
បាទគឺ គេមានទាំង កាមេរ៉ាម៉ាន់របស់គេ មកតែម្ដង បងប្អូន បាទមាន ទាំង កាមេរ៉ាម៉ាន់នៃ ទូរទស្សន៍ របស់ គេគេ រៀបចំ
เพราะกัมพูชาอ้างว่าหลักเขตที่ปรากฏปัจจุบันมีการเคลื่อนย้ายเข้าไปในฝั่งของตนก็เลยต้องอาศัยกลไกทวิภาคีอาศัย JBC มาแก้ไขส่วน2ก็คือพื้นที่ตรงนี้เนี่ยในอดีตตอนเกิดสงครามสู้รบในกัมพูชาปี 2520 รัฐบาลไทยตอนนั้นให้ประชาชนกัมพูชาอพยพลี้ภัยมาชั่วคราวเพื่อแสดงความมีน้ำใจและเห็นแก่หลักมนุษยธรรมแต่พอเกิดสถานการณ์ พอ สถานการณ์เข้าสู่ภาวะปกติปรากฏประชาชนกัมพูชาบางส่วนไม่ยอมเดินทางกลับประเทศแล้วก็อยู่เรื่อยมาแล้วก็อ้างว่าที่นี่คือที่กัมพูชา 3 ก็คือการติดตั้งแนวรั้วลวดหนามบริเวณพื้นที่ต่างๆยังไม่ใช่การวางแนวเพื่อระบุแนวเส้นเขตแดนเป็นแค่วางเครื่องกีดขวางรักษาความปลอดภัยให้กำลังพลเท่านั้นป้องกันการลักลอบเข้ามาใช้อาวุธทุ่นระเบิดทำร้ายฝั่งไทยนะคะคือตอนนี้เนี่ยปัญหาก็คือฝ่ายกัมพูชาเนี่ยมีเจตนาไม่บริสุทธิ์แล้วก็จะให้ประชาชนเนี่ยออกหน้ารุกล้ำพื้นที่อธิปไตยไทยตรงนี้ ลักษณะเหมือนเป็นการวางแผนมาอย่างเป็นระบบนะคะแล้วก็คอยเฝ้าดูว่าถ้าทางฝ่ายไทยดำเนินการอะไรอย่างหนึ่งอย่างใดก็จะรีบวิ่งไปฟ้องเอาเรื่องไปก่อ fake news เพื่อที่จะบิดเบือนทำลายความน่าเชื่อถือของไทย ทางพลเอกณัฐพงษ์นาคพาณิชย์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมรักษาการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะคะก็บอกว่ายืนยันจะไม่ถอนกำลังอะไรใดๆทั้งสิ้นของกองทัพไทยหลังจากโซเชียลมีเดียออกมาบอกว่าประเทศไทยจะรื้อรั้วลวดหนามเพื่อความสันติภาพยังไงก็ยืนยันไม่รื้ออย่างแน่นอน ทีนี้อีกเรื่องหนึ่งก็คือกรณีที่ทาง ชาติ 8 ชาติต่างประเทศเนี่ยนะคะเขาเข้ามาสังเกตการเป็นคณะผู้สังเกตการชั่วคราวข้อพิพาทไทยกัมพูชาหรือที่เรียกว่า IOT ที่เป็นทูตทหาร 8 ประเทศนะคะมีบรูไนมาเลเซียลาวอินโดนีเซียเมียนมาฟิลิปปินส์สิงคโปร์เวียดนามมากันทั้งหมด 14 นายด้วยกันโดยผู้ช่วยทูตทหารมาเลเซียประจำประเทศไทยเป็นหัวหน้าคณะเข้ารับฟังข้อมูลและข้อเท็จจริงจากกองทัพภาคที่ 2 นะคะหลักๆเราก็เป็นการชี้แจงเรื่องของทุ่นระเบิดต่างๆนะคะซึ่งเรื่องนี้เนี่ยหลังจากที่ได้ร่วมกัน ฟังหลักฐานต่างๆดูหลักฐานดูเหตุผลอะไรต่างๆที่ไทยได้ชี้แจงไปเรื่องการละเมิดข้อตกลง เรื่องการละเมิดข้อตกลงของกัมพูชาซึ่งตรงนี้เนี่ยก็มีการรวบรวมข้อมูลทั้งของ2ฝั่งคือไทยแล้วก็กัมพูชาเพื่อรายงานไปทางหน่วยเหนือต่อไปนะคะเดี๋ยวฟังทาง หัวหน้าคณะนะคะผู้ช่วยทูตทหารมาเลเซียพลตรีชัมชุนริซันบินมูซาค่ะ
Ladies and gentlemen, time is essential. Peace is expensive. Life is precious. So let's together, we build up back the country. We build up back the people, we gain the confidence of the people at the border. So we need peace. Everyone need peace. Thank you very much.
ค่ะก็เรามาที่นี่นะคะเพื่อรับรายงานข้อเท็จจริงค่ะเพื่อสังเกตการณ์ค่ะแล้วก็เพื่อยืนยันถึงข้อเท็จจริงว่าเป็นอย่างไรค่ะแล้วก็นำข้อมูลทั้งหมดนะคะนำเรียนไปยังหน่วยเหนือค่ะเพื่อให้เขาทราบถึงข้อมูลและดำเนินการต่อไปค่ะอย่างที่ได้เป็นมอตโต้นะคะของทางมาเลเซียค่ะเวลานั้นเป็นสิ่งสำคัญค่ะแล้วก็ชีวิตนะคะเป็นสิ่งที่ล้ำค่าค่ะฉะนั้นนะคะเราเนี่ยอยากจะเห็นถึงสันติภาพให้เกิดขึ้นกับประชาชนของทั้งสองประเทศค่ะ
Ladies and gentlemen, time is essential.
ซึ่งทางรองแม่ทัพภาคที่ 2 พลตรีวีรยุทธ์รักสินนะคะก็บอกว่าหลักๆก็คือนำเสนอเรื่องของทุ่นระเบิดนะคะแล้วก็เรื่องของการจัดการศพทหารซึ่งข้อมูลต่างๆเนี่ยไม่ใช่ข้อมูลเท็จไม่ได้สร้างขึ้นมาไม่ได้ชี้นำด้วยนะคะส่วนการประชุม RBC หรือคณะกรรมการชายแดนส่วนภูมิภาคไทยกัมพูชา ทางรองแม่ทัพภาคที่ 2 บอกว่ากัมพูชาขอเลื่อนค่ะขอเลื่อนการประชุมแต่ยังไม่ได้บอกสาเหตุว่าเลื่อนเพราะอะไรนะคะ ลองฟังรองแม่ทัพภาคที่ 2 พูดถึงประเด็นเรื่องเลื่อนการประชุมค่ะ
RBC ทราบว่าเขาจะขอเลื่อนเห็นตัวหนังสือมาแล้วนะครับถึงเรากำหนดจริงเรากำหนดวันที่ 20 21 แต่กัมพูชาเห็นว่าขอเลื่อนมาวันนี้นะเดี๋ยวผมต้องดูหลักฐานก่อนว่าเลื่อนเป็นห่วงไหน
เขามี
อันนี้ก็ต้องคิดหลายๆหลายแง่หลายมุมว่าทำไมเขาเลื่อนนี่ผมยัง
ถ้ามันเกิดเหตุฉุกเฉินขึ้นห้วงนี้มันจะส่งผลกับ สิ่งที่เราจะพูดคุยกัน เร็วๆนี้
อันนี้ก็ต้องพิจารณาอย่างละเอียดรอบคอบว่าทำไมขอเลื่อนอันนี้ก็ต้องเป็นการบ้านนะครับขอบคุณมากครับ
ท่าทีของการเก็บทุ่นระเบิดของเขาเนี่ยในที่ประชุม RBC ที่จะเกิดขึ้นนี้คาดหวังมากไหมครับว่าเขาจะดำเนินการตามคำขอของเรา
ผมไม่คาดหวังนะ เพราะที่ผ่านมาเขาไม่เคยทำ
คือจากเดิมเนี่ยจะประชุม RBC กันวันที่ 21 สิงหาคมนี้นะคะ แล้วก็เลื่อนไปเป็น 25-26 สิงหาคมนี้ก็จะเริ่มประชุม ระดับเลขา แล้ววันที่ 27 สิงหาคมก็ประชุม RBC สมัยวิสามัญนะคะ แต่เนี่ยกัมพูชาดูมีความแบบ
ครับ
ไม่จริงใจอ่ะ
ครับ
ขอเลื่อนแล้วก็ไม่บอกเหตุผลอะไรต่างๆแบบนี้
อืม
ทีนี้กรณีเรื่องที่ฝั่งไทยจะเอาผิดตระกูลฮุนคือฮุนเซนกับฮุนมาเน็ตเนี่ยนะคะ
ครับ
เรื่องนี้เนี่ยทางคุณภูมิธรรมก็บอกว่าตอนนี้มอบหมายให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติกองบัญชาการตำรวจภูธรภาค 3 รับเรื่องราวร้องทุกข์ผู้ได้รับผลกระทบนะคะจะเป็นการฟ้องในประเทศคือการที่กระทบต่อความมั่นคงโดยผู้ก่อเหตุอยู่นอกประเทศทีนี้นักข่าวเนี่ยถามว่าจะใช้หลักอะไรในการฟ้องนะคะทางคุณภูมิธรรมบอกว่าก็เป็นเหตุการณ์เรื่องการกระทบชีวิตทรัพย์สินในประเทศรวมถึงสถานที่ราชการต่างๆแต่ว่าผู้ก่อเหตุเนี่ยเกิดนอกประเทศวันนี้เราก็ได้ดำเนินการในประเทศที่เรามีอำนาจหน้าที่ทำได้เลยส่วนประเทศเราไม่ได้รับขอบเขตอำนาจของศาลเพราะฉะนั้นก็จะไปไม่ถึงตรงนั้นนะคะก็จะเป็นการดำเนินการภายในประเทศทีนี้พอฮุนเซนทราบว่าจะมีการดำเนินคดีฮุนเซน
อืม
ในฝั่งประเทศไทยจะจัดการฮุนเซนปรากฏฮุนเซนโพสต์เลยค่ะเหมือนเก้าอี้ร้อนขึ้นมาเลยนะโดยบอกว่าโอ้โหนี่สะท้อนให้เห็นความคิดเห็นของนายภูมิธรรมได้อย่างถูกต้องที่สร้างขึ้นในฐานะผู้ปฏิบัติหน้าที่ที่ใกล้จะหมดวาระแสดงให้เห็นถึงความไม่ประมาทและขาดความเข้าใจเกี่ยวกับกฎหมายประเพณีมาตรการทางการทูตนะคะฮุนเซนยังบอกด้วยว่ากัมพูชาสามารถใช้มาตรการตอบโต้รวมถึงหมายจับที่อาจจะเกิดขึ้นกับผู้นำไทยบางคนที่กล่าวหาว่าบุกรุกอาณาเขตกัมพูชาและฆ่าคนกัมพูชาด้วยนะคะสรุปก็คือฝั่งไทยเนี่ยเป็นการดำเนินการในประเทศคือถ้าฮุนเซนมาไทยเมื่อไหร่ก็จับเลย ถ้ามานะก็จับเลยส่วนฝั่งฮุนเซนเนี่ยก็ลักษณะโพสต์อยู่โพสต์โต้ตอบอยู่ว่าจะเอาผิดผู้นำฝั่งไทยนะคะ
ครับ ครับ
นี่ค่ะคุณผู้ชมคะ
อ่า
ส่วนประเด็นอื่นๆเรื่องรถหุ้มเกราะรถถังเอาไหม
ก็ มีเมื่อวานนี้มาดามรถถังคุณนพรัตน์กุลหิรันผู้ก่อตั้งบริษัทชัยเสรีเมทัลแอนด์รับเบอร์ซึ่งผลิตชิ้นส่วนและรถหุ้มเกราะนะฮะ มาดามรถถังเนี่ยเขาบอกว่าเนี่ยส่วนใหญ่นะกลุ่มลูกค้าจะเป็นต่างประเทศนะ
ค่ะ
ของไทยเนี่ยน้อยมากนะครับเพราะว่า ไม่รู้ยังไงฮะทางกองทัพไทยเนี่ย ไม่ใช้บริการรถถังของผลิตในไทย มาดามรถถังเนี่ยบอกนะฮะบอกว่าล่าสุดนั้นนะครับ ทางบริษัทก็ได้มีการเนี่ย ส่งช่างซ่อมบำรุงรถถังให้กับกองทัพที่ชายแดนแล้วก็มีการเนี่ยส่งรถเกราะเฟิร์สวิน 4x4 และรถสะเทินน้ำสะเทินบก 8x8 มอบให้ทางกองทัพเนี่ยได้ใช้งานเนี่ยอย่างคันที่เห็นอยู่ด้านหลังเนี่ยนะอันนี้ UN เขาเอาไปใช้นะฮะ UN นะฮะใช้แต่ไทยเราไม่ได้ใช้นะครับไทยเราสั่งของนอก แต่ว่าของไทยเราเนี่ยมาดามรถถังบอกว่าเนี่ยเขาไม่สั่งนะฮะ แต่มาดามรถถังก็ล่าสุดก็มีการส่งช่างเนี่ยไปซ่อมบำรุงรถเกราะหรือว่ารถอะไรต่างๆของกองทัพให้ซึ่งมาดามบอกว่าเนี่ยมันมีอะไหล่สต็อกอยู่เพราะว่าถ้าเกิด มันเสียขึ้นมาเนี่ยพอเป็นรถของต่างประเทศเนี่ย มันรอนานนะฮะกว่าจะได้ซ่อมกว่าจะส่งอะไรเนี่ยทีนี้ทางบริษัทเขามีอะไหล่สต็อกไว้อยู่เขาส่งช่างไปซ่อมช่วยซ่อมให้กับทางกองทัพไทยนะฮะแล้วก็ฟรีๆนะฮะไม่คิดเงินด้วยนะครับนี่นะครับ โดยไม่มีค่าใช้จ่ายฮะ เอาเดี๋ยวลองฟังมาดามรถถังเลย
เทคโนโลยีต่างๆเราไม่ใช่เทคโนโลยีของประเทศอื่นนะคะ
อืม
ครับ
เราจะมาดัดแปลงแล้วก็เป็นเทคโนโลยีที่เหมาะกับประเทศไทยของเราเอง เพราะฉะนั้นรถของเราที่ First Win ทั้งรถ 4x4 หรือว่ารถเกาะล้อยางหรือกระทั่งตีนตะขาบทั้งหลายนะคะ เราไม่ได้ไปลอกแบบใครนะคะ
ครับ
อืม
เป็นเทคโนโลยีที่เราคิดเองและเราทำเองซึ่ง
ครับ กัมพูชาเขาเคยสั่งของเราไปไหม
ใครคะ
ไอ้ฝ่ายกัมพูชาเขาเคยสั่งของเราไปใช้ไหมฮะ
ขายไม่ได้ค่ะ ไม่ได้ค่ะ สี่ประเทศที่ติดกับชายแดนบ้านเราสี่ประเทศ
ครับ
กระทรวงกลาโหมห้ามขายเด็ดขาด
อ
อ๋อื
ม
ตั้งแต่เราทำกิจการมา50กว่าปีไม่เคยขายเลย
คือ
ครับ
คือพม่าลาวเขมรกัมพูชา
มีกฎอยู่ของกระทรวงกลาโหมว่าห้ามขายประเทศเพื่อนบ้านที่ติดกับเรา
ครับ
ใช่โดยเด็ดขาด
อืม
ค่ะแต่มาเลเซียไม่ใช่นะคะมาเลเซียได้
อ๋อมาเลเซียได้
มีสี่ประเทศที่เป็นอินโดจีน
มีประเทศไหนบ้างมาดามฮะ
พม่า
ครับ
ลาวกัมพูชาเวียดนาม
อ๋อ
อืม
นะครับ
เทคโนโลยี
มันมีความรู้ที่ผมเพิ่งจะได้ทราบจากมาดามรถถังเมื่อวานนี้นะครับจากการที่ได้คุยกันเนี่ยคือมีกฎหมายของกระทรวงกลาโหมเนี่ยระบุเลยว่าห้าม นะผลิตและขายให้กับประเทศเพื่อนบ้าน4ประเทศซึ่งประกอบไปด้วยลาว เมียนมากัมพูชาแล้วก็เวียดนาม บริษัทไทยผลิตยุทธ รถถังหรือว่ารถเกราะอะไรพวกนี้ ห้ามขายกับ4ประเทศนี้
อืม
มาดามรถถังบอกว่าเนี่ยเคยมีกัมพูชาเนี่ยจะมาขอดูโรงงานนะคือหมายว่าจะมาขอศึกษา
<chuckles> ค่ะ
มาดามบอกปิดประตูไม่ให้เข้าเลย
แล้วอยู่ดีๆมาขอดูทำไม
คือเหมือนจะขอแบบมาทัศนศึกษา มาดูงานอะไรอย่างเงี้ยตอนที่ยังไม่มีเรื่องนะแต่มาดามบอกว่าไม่ให้เข้าไม่ให้ดูนะฮะ
เออ มันเป็นเรื่องความมั่นคงนะ ค่ะ
แล้วก็ที่ผ่านมาเนี่ยผมก็ถามว่าเนี่ย ของไทยเราเนี่ยส่วนใหญ่จะสั่งรถเกราะหรือว่ารถถังเนี่ยจากต่างประเทศนะฮะ มันมีปัญหาอะไรบ้างมาดามบอกว่าเนี่ยของต่างประเทศเนี่ยเวลาเขาออกแบบเนี่ยเขาใช้งานที่เหมาะสมกับสภาพ บ้านเขา ของรถเกราะของต่างประเทศเนี่ย ไอ จุดที่กันกระสุนเนี่ยส่วนใหญ่จะกันเฉพาะ พลขับแล้วก็ผู้โดยสารที่อยู่ในรถแต่ว่า ไม่ได้กันตรงถังน้ำมันซึ่งเวลาศัตรูมันโจมตีเนี่ยมันจะยิงเข้าถังน้ำมันให้รถระเบิด รวมไปถึง การออกแบบเนี่ยไม่ได้กันในการวางระเบิดตรงถนนน่ะ มาดามบอกรถเกราะที่ไปใช้ใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้ส่วนใหญ่นะ คนร้ายใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยมันจะลอบวางระเบิดใต้พื้นถนน พอรถเจ้าหน้าที่วิ่งมาปุ๊บมันระเบิดจากด้านใต้ไง
อืม
แต่ถ้าเป็นของต่างประเทศเนี่ยมันไม่ได้กันด้านใต้อะ
ค่ะ
นะฮะ ของไทยเราเนี่ยออกแบบให้เข้ากับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นจริง เรากันด้านใต้ นะฮะ กันด้านใต้ไม่พอตอนหลังมันมีโดรนทิ้งระเบิดเนี่ยกันด้านบนอีก
อืม
แต่ของนอกไม่ได้กันนะฮะ ผมก็เลยถามมาดามบอกว่าเอ้า แล้วทำไม รัฐบาลไทยกองทัพเนี่ย ไม่สั่งรถเกราะหรือว่ารถถังของบริษัทชัยเสรีเนี่ยมาใช้เป็นหลัก มาดามบอกว่า ต้องไปถามคนซื้อ แค่นั้นแหละ ต้องไปถามคนซื้อ
ค่ะ
นะฮะ ในขณะที่ต่างประเทศเนี่ยเขาสั่งมาดามบอกว่าเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ย รถที่บริษัทชัยเสรีผลิตเนี่ย ส่วนใหญ่นะส่งออกต่างประเทศต่างประเทศซื้อ ไทยเนี่ยน้อยมาก
อืม
แทบจะไม่ค่อยมีเท่าไหร่
ไอ้ต่างประเทศที่เขาซื้อเนี่ย
ครับ
ได้ถามคุณบาดาไหม
ว่า
ว่าได้ให้ค่า
ดำเนินการ
ไม่ได้ถามไม่ได้ถาม
ได้ถามป่ะ
ไม่ได้ถามไม่ได้ถาม
ก็น่าจะถามเขาหน่อย
เนี่ยอย่างรถเกราะของพยาบาลคันสีขาวนะอันนี้ UN นะฮะ UN เอาไปใช้
ค่ะ
สหประชาชาติ
อืม
นี่นะฮะ
แล้วใครต้องเป็นคนซื้อจะได้ไปถามคนซื้อ
คือที่ผ่านมาเท่าที่ผมศึกษาดูประมาณว่าเนี่ยสาเหตุที่ไทยไม่ซื้อเนี่ยอ้างว่า รถของยี่ห้อไทยเสรีของไทยเราเนี่ย ของชัยเสรีเนี่ย ยังไม่เคยผ่านการพิสูจน์ว่าใช้ในสนามรบจริงประมาณนี้
ครับ
อ้าว
แต่รถของต่างประเทศเนี่ยของเมืองนอกเนี่ยมันผ่านการพิสูจน์ว่าเคยใช้ในสนามรบจริงมาแล้ว ประมาณนั้น
เหรอแล้ว UN เขาใช้เกณฑ์อะไรในการซื้ออ่ะ
ก็ไม่ทราบนะฮะแต่ต่างประเทศเนี่ยซื้อ ผมก็ถามอีกว่าเนี่ยเอาแล้วกัมพูชาเนี่ย นะฮะ ไอ้รถเกราะรถถังเนี่ยเขาเอาของที่ไหนมาใช้ มาดามบอกว่าส่วนใหญ่กัมพูชาเนี่ยเอาของจีนกับรัสเซีย แล้วก็ไม่ได้ซื้อด้วยนะส่วนใหญ่รัสเซียจีนบริจาคให้
ขอรับบริจาค
ของใช้งานแล้วอะ
อืม อืมของมือสอง
อะไรประมาณนั้นน่ะ
ของเก่า ของที่เขาไม่ใช้แล้วของที่เขาไม่อยากได้
นี่นะฮะ
ค่ะ
แต่ล่าสุดก็ต้องชื่นชมเนี่ยส่งรถฟรีๆให้กับชายแดนไทยกัมพูชาเมื่อวานนี้เขาส่งมอบกันนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ส่งช่างเนี่ยไปซ่อมตั้งแต่ แรกๆตอนที่เกิดเหตุปะทะเลย เนี่ยนะเวลารถนอกเสียเนี่ยอะไรกว่าโอ้โหรอต่างประเทศ ขึ้นเครื่องขึ้นเรือมาเนี่ยมันนานมาดามบอกดีที่บริษัทสต็อกอะไรเอาไว้
ค่ะ
ได้ซ่อมทันทีช่างซ่อมก็ซ่อมให้
ค่ะ
นี่นะฮะ